สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำนะครับ แกะกล่องกันเลยนะครับ คอนโทรลชาร์จเจอร์ นะครับ 200 กว่าบาทนะครับ จากเมืองจีนนะครับ อันนี้ผมเจอในเว็บไซต์ที่ทำวิดีโอออกไปนะครับ ของเมืองไทยก็ยังแพงอยู่นะครับ เป็นพันนะครับ เจ้าที่ถูกสุดก็คือ 400-500 ครับ ผมก็เลยซื้อซะเลยครับตัวนี้ 200 นิดๆนะครับ ก็วันนี้จะมาต่อให้เพื่อนๆดูนะครับว่า วิธีการต่อ คอนโทรลชาร์จเจอร์ ที่ถูกวิธีนั้นต่อยังไงนะครับ อันนี้ก็ ทำให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็ วิธีการต่อ คอนโทรลชาร์จเจอร์ นะครับ อันดับแรกเลย จะต้องต่อเข้ากับแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เนี่ยครับ เป็นการเช็คแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ว่าแบตเตอรี่มีไฟไหมนะครับ มีปริมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือว่า คอนโทรลชาร์จเจอร์ เริ่มพร้อมทำงานนะครับ เหลือเพียงแต่นะครับ เอานะครับ โซล่าชาร์จเจอร์มาต่อนะครับ กับแผงนะครับ โอเค เนี่ยครับ หลังจากที่เราต่อกับ แบตเตอรี่แล้วนะครับ ให้คาไว้นะครับ อันนี้ผมดึงในวิดีโอนี้ดึงออกนะครับ เมื่อคาไว้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ต่อไปก็ขันให้แน่นนะครับ ขันแน่นแล้วก็ต่อไปนี้ก็คือ เป็นคราวของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ให้ตัดนะครับ ตรงนี้ตัดเลยครับ อันนี้นะครับให้ตัดนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ส่วนนี้ก็คือขันให้แน่นเลย 2 ตัวนี้เราจะไม่ใช้นะครับ เพราะเราจะไม่ได้ต่อเข้าไฟนะครับ หลอดไฟนะครับ อันนี้เราสมมุติว่าหลอดเราจะต่อกับปั๊มนะครับ ให้เราปั๊มมาจิ้มกับตัวนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ คอนโทรลชาร์จเจอร์ ตัวนี้ผมซื้อมาใช้ เป็นตัวที่2แล้วนะครับ ผมมีทั้งหมด3ตัวนะครับ ตัวนี้ผมซื้อซ้ำเพราะว่ามันดีครับ แล้วก็ทนด้วยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ 10 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่จริงแผงนะครับ เราไม่ได้เกิน 220 วัตต์นะครับ เราไม่ต้องไปสนใจ 20-30 แอมป์หรอกครับ 10 แอมป์ก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะส่วนใหญ่เราก็จะเป็นแผง 100 วัตต์ใช่ไหมฮะ 40 วัตต์ นะครับ 60 วัตต์ 10 วัตต์ 5 วัตต์นะฮะ ได้ อันนี้ก็ผมจะต่อให้ดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ขออีกรอบแล้วกันเนาะ เดี๋ยวทำให้ดูรอบ บางคนอาจจะดูไม่ทัน นะครับ ขันเลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะ แต่ทีนี้ผมไม่ได้เอาไขควงมาขันให้ดู ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก็อย่างที่บอก ตัดนะครับ คือตัวนี้นะครับ ให้ตัดเลยอย่างนี้เวลาตัดนะครับ ก็ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้งานได้อีกอย่างที่คีบแบตเตอรี่เมื่อกี้ใช่ไหมฮะ ก็คือตัดแล้วเนี่ย สายนี้เก็บไว้ใช้งานนะครับ เนี่ยไอ้2ตัวนี้ไว้ใช้งานนะครับ ส่วนตัวนี้ก็มาต่ออันนี้ตามวิดีโอได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือสมมติว่าผมจะต่อปั๊มนะครับ ผมก็ต่อเข้ากับไอ้โตโยต้าแบตตัวนี้เลย ซึ่งได้เป็นแบตเก่าของวีออสนะครับ คือตอนแรกก็จะทิ้งแล้วล่ะ แต่พอใช้งานมันก็ใช้งานได้เห็นไหมไม่ต้องไปซื้อ เนี่ยฮะส่วนของก็ คอนโทรลชาร์จเจอร์ก็สั่งจากเมืองจีนนะครับเนี่ย นะครับ ของทุกอย่างหาซื้อได้นะครับ โอเคครับ